สวัสดีครับ สถานการณ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ความตึงเครียดที่มันทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันกำลังบอกอะไรกับเราบ้าง เปิดมาก็เจอคำนี้เลยครับ จะสู้จนถึงที่สุด โอ้โห นี่ไม่ใช่คำพูดทางการทูตธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่มันคือคำประกาศกร้าวจากฝั่งจีน ที่ตอบโต้คำขู่เรื่องกำแพงภาษีจากสหรัฐแบบตรงๆเลย มันสะท้อนให้เห็นบรรยากาศที่แบบตึงเครียดสุดๆ และจุดยืนที่ชัดเจนว่า งานนี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือ สงครามการค้าครับ คือมันไม่ใช่แค่การขึ้นภาษีใส่กันฝ่ายเดียวนะครับ แต่มันคือการแลกหมัดกันไปมา ในสไตล์ที่เรียกว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันของจริงเลยล่ะครับ ลองดูตัวอย่างการตอบโต้เรื่องสินค้าเกษตรนี่สิครับ ชัดเจนมาก ฝั่งจีนเนี่ยลดการนำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐ คำถามคือทำไมต้องเป็นถั่วเหลือง อ๋อ เพราะมันเป็นการโจมตีเข้าที่ฐานเสียงสำคัญของนักการเมืองอเมริกันโดยตรงเลยไงครับ นั่นก็คือกลุ่มเกษตรกร ส่วนทางสหรัฐเหรอครับ ก็สวนกลับสิครับ ขู่ว่าจะเล่นงานเรื่องน้ำมันปรุงอาหาร ซึ่งเป็นของที่แทบทุกครัวเรือนในจีนต้องใช้ เห็นไหมคะว่าเป็นการเล็งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์ของอีกฝ่ายแบบเน้นๆเลย เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ มันลามไปถึงการค้าทางทะเลด้วย คือสหรัฐเนี่ยเริ่มก่อนเลย ไปตั้งค่าธรรมเนียมท่าเรือกับเรือของจีน ทางจีนก็ไม่ยอมสิครับ ตอบโต้ทันที ประกาศเก็บค่าธรรมเนียมกับเรือลำไหนก็ได้ที่มีความเกี่ยวข้องกับสหรัฐเหมือนกัน คือเรียกได้ว่าเอาคืนกันทุกเม็ดจริง ๆ แล้วจากจุดนี้แหละครับ ที่เรื่องมันเริ่มจะไปกันใหญ่ สงครามการค้าถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เมื่อจีนเริ่มหยิบไพ่ใบสำคัญออกมาใช้ นั่นก็คือแร่ธาตุหายาก หรือที่เรียกว่า rare earth นั่นเองครับ ชื่ออาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าไอ้เจ้าแร่นี่แหละ มันคือหัวใจของเทคโนโลยีแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่มือถือที่เราใช้กัน ไปจนถึงขีปนาวุธล้ำๆเลยนะ แล้วปัญหาก็คือ จีนเป็นคนที่กุม supply chain นี้ไว้เกือบทั้งโลกนะสิครับ แล้วสหรัฐตอบโต้อย่างไร นี่เลยครับ 100%ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคืออัตราภาษีที่ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะเรียกเก็บ หมายความว่าราคาสินค้าจะแพงขึ้นเป็นเท่าตัวในทันที นี่คือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปเลยว่า ถ้าจีนคิดจะใช้แร่ธาตุหายากเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจเมื่อไหร่ สหรัฐก็พร้อมจะจัดหนักเหมือนกัน พอสงครามการค้ามันดุเดือดขนาดนี้ มันก็เลี่ยงไม่ได้เลยครับ ที่ความขัดแย้งมันจะไม่ได้อยู่แค่บนโต๊ะเจรจาอีกต่อไป แต่มันลามไปสู่การเผชิญหน้ากันจริง ๆ ในทะเล เราไปดูกันดีกว่าครับว่าสถานการณ์ในทะเลตอนนี้มันระอุขนาดไหน นี่คือการตอบโต้ที่ชัดเจนมาก ๆ คือทันทีที่สหรัฐไปเริ่มการสอบสวนอุตสาหการการต่อเรือของจีนใช่ไหมครับ จีนก็ประกาศคว่ำบาตรเลย คว่ำบาตรหน่วยงาน 5 แห่งของบริษัทเดินเรือเกาหลีใต้ อย่างฮันวาโอเชียนที่มีความเชื่อมโยงกับสหรัฐ คือตอบโต้กันแบบทันควันเลย และแล้วสิ่งที่หลายคนกลัวก็เกิดขึ้นครับ ความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือการทูตอีกแล้ว แต่มันกลายเป็นการเผชิญหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าในทะเลจีนใต้ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่อันตรายมากๆเลยทีเดียว ลองดูเหตุการณ์นี้นะครับ ไล่กันไปทีละ step เลย 1. เรือฟิลิปปินส์เข้าไปใกล้เกาะทิตู 2. เรือจีนใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดใส่เลย 3. อันนี้หนักเลยครับ เรือจีนพุ่งเข้าชนเรือฟิลิปปินส์โดยตรง และสุดท้าย 4. สหรัฐก็ต้องออกโรง ออกแถลงการประณามการกระทำของจีนอย่างเป็นทางการ โหจากสงครามการค้ามาสู่การเผชิญหน้าในทะเล เราเห็นแล้วว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพรวมกันบ้างดีกว่าครับ กับคำถามสำคัญที่ว่า ในเกมใหญ่ขนาดนี้ สุดท้ายแล้ว ใครได้ใครเสีย และโลกของเราล่ะจะเป็นยังไง อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ จากสกอตต์เบเซนต์นักการเงินคนสำคัญของสหรัฐ ที่กล่าวหาว่าจีนกำลังพยายามลากคนอื่นลงเหวไปด้วย คือเขามองว่าการกระทำของจีนทั้งเรื่อง rare earth ทั้งเรื่องการค้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศแล้ว แต่มันกำลังสร้างความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจโลกทั้งใบเลย สุดท้ายนี้มันก็มาถึงคำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า เมื่อยักษ์ใหญ่สองเจ้าชนกันโครมขนาดนี้ แล้วโลกที่เหลือจะรับมือกับแรงสั่นสะเทือนนี้ยังไง นี่แหละครับ คือเรื่องใหญ่ที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย